วันนี้นะคะก็พวกเราก็สู้กันเต็มที่นะคะ เพราะว่าเราก็กดดันอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็อยากเข้าชิงอะค่ะ บางที เซตแรกเซตสองเราอาจจะแบบเร่งตัวเองเกินไปอะค่ะ มันก็เลยแบบสูสีค่ะ
โอเค ก่อนแข่งวางแผนยังไงบ้างที่ก่อนเจอสุพรีม
ก็เราก็ดูทั้งวิดีโอทั้งซ้อมเตรียมทีมฝั่งตัวเองนะคะ แบบเพราะว่าเขาตียังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ คิดว่าเราทำได้ดีนะ
ที่เด็ดของทีมวันนี้คืออะไร
วันนี้นะคะก็ ตัวตีเราค่ะทำแต้มได้ทุกตัวเลยวันนี้ช่วยกัน วันนี้เรารับดีด้วยนะคะ แบบเรารับบอลมาแล้วเพื่อนก็ตีบอลได้มันก็เลยแบบ ชนะค่ะ
อ่ะวันนี้ครับมีช็อตที่ พี่ออนตี บล็อก แป๊บนึงนะ บล็อกแต่ไม่ได้เล่นแล้วเสียแต้ม
อ่าฮะ
แล้วแต่ยิ้มยิ้มกันรู้สึกตอนนั้นยังไงบ้าง
อ๋อก็ตอนนั้นก็คือแค่คิดแค่ว่า เราต้องเปลี่ยนให้ได้ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันได้แต้มก็ตัดลูกที่เสียออกไปเลยค่ะ เราก็เริ่มเล่นใหม่ค่ะ
โอเค ชัยชนะเกมนี้เพิ่มความมั่นใจกับ ในรอบ ชิงชนะเลิศไหม
ถามว่ามั่นใจไหมคือเราก็มั่นใจทุกแมตช์ที่เราลงแข่งอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือแต่ว่าอยู่ที่ว่าความมั่นใจมันจะทำร้ายเราหรือเปล่าว่าเราจะกดดันตัวเองไหมว่าเราจะต้องทำให้ได้มันกลายเป็นแบบว่าเล่นเกมตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอย่างนี้มากกว่า
แล้วเพื่อนร่วมทีมมีความมั่นใจเพิ่มไหมตอนนี้ได้ดูแล้ว
ก็ที่คุยกันนะคะ ก็แบบเฮ้ยเอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนเดี๋ยววันชิงเป็นไงค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้เข้าสู่นัดชิงแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าคือ เป้าหมายเราอะ ก็เข้า Final Four อะไรอย่างเงี้ยก็เป้าหมายเราอะเข้า ถามว่าเท่านี้ไหมมันก็อาจจะมีลึกๆว่าเราก็นั่นอยากเข้าชิงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ ก็โอเคค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ แฟนๆชาวโคราชที่เดินทางมาเชียร์ที่นี่นะคะ แล้วก็ แฟนคลับที่ดูตามทีวีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เชียร์พวกเรานครราชสีมา QMC VC ค่ะ ก็อยากให้เชียร์ ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะคะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ที่ทีมสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้มาได้ค่ะ ก็ภูมิใจมากๆค่ะ
ในทีมครับมีการปลุกใจหรือมีการให้กำลังใจกันบ้างครับที่กลับมาได้เลย3เซตรวดเลย
ใช่ค่ะในทีมก็มีการให้กำลังใจกันรุ่นพี่ให้กำลังใจรุ่นน้องแล้วก็สามารถคุยกันได้แล้วก็สามารถแก้เกมกันได้ค่ะ
Final ครับรอบชิงครับในวันอาทิตย์
Final ในวันอาทิตย์นะคะฝาก เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ พวกเราทำบรรลุเป้าหมายแล้วค่ะ